ສະບາຍດີທຸกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ตะนาตลาดโพนโฮงเนาะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ทางเบื้องนั้นจะเป็นเบื้อง คิวรถโพนโฮงนั่นเอง โดยคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งอยู่ ในตลาดโพนโฮงนี่ว่ามีสภาพเป็นจังไดเนาะก็ ตอนนี้อยู่ทางตะนาทางตอนนี้จะเป็นทางเลขที่ 13 เหนือเนาะเพราะว่า เมืองโพนโฮงนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ตามสายทางเลขที่ 13 เหนือ เราจะพาทุกคนเลาะเข้า เบิ่งตลาดโพนโฮงจักหน่อย ก็จะพาเลาะเบิ่งอาจจะบ่ทั่วทุกคนเพราะตลาดโพนโฮงนี่เป็นตลาดที่ใหญ่หลาย ตลาดที่ใหญ่อีก บ่อนหนึ่งเพราะว่า คันสิว่าเราเป็นบ่อนจุดสุมของ เมืองได้แล้วก็ ทางเมืองอินเหือบเขาเจ้าก็ออกตลาดก็มาเอาอยู่พี่หั้นนะ ก็เลยได้ <coughs> ขอโทษนะ ตลาดนี้ค่อนข้างว่ากว้างใหญ่ เข้ามาด้านหน้าก็จะมีร้านขายคำ ค่อนข้างแออัดทุกคนเข้ามาด้านในเครื่องเต็มไปเลย เครื่องหลายแต่ว่าบ่มีคนปานใด แต่ล้อมบ่แม่นบ่แม่นอันแคบๆได้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อตอนแลงของวันศุกร์วันตอนแลง ยังเป็นตอนสวยอยู่เนาะ โซนนี้จะเป็นโซนขาย เสื้อผ้าแต่ว่าเราเริ่มเข้ามาแบบ โซนเครื่องใช้ในครัวในเรือนละ ความจริงหม้องเลี้ยวซ้ายที่เราได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเมื่อกี้ก็เป็น โซนขายเสื้อผ้าล้วนๆเลยแล้วก็ เลาะไปซอดมันก็จะมีอีกหลายห้องเป็นหลายสิบห้องนั่นแหละ แต่เรา จะพาเบิ่งผ่านๆแล้วก็ เราจะพาทุกคนลัดไปหม้องขายแนวกินแล้วจึงจะพาทุกคนอ้อมไปเบื้องนั้นอีกบัดหนึ่ง เพื่อที่ไปเบิ่ง หาแต่ละโซนแต่ว่าจะอาจจะบ่ทั่วทุกโซน
เพิ่นบ่อยู่นี่
แต่ก่อนเขตนี้จะเป็นเขตบ่อนขายตลาดสด แต่ว่าเขาหยับขยายออกมาอีกก็กว้างเติบ เห็นบ่ อันนี้จะเป็นเขตขาย ผักสด มีฮอทดอกบุญเอาไว้ มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อ วันศีลเนาะบ่เห็นเขาเจ้าขาย ของเบงขายหยังเนาะเมืองโพนโฮงก็เป็นเมืองหนึ่งที่ว่า ใหญ่ก็ เขตบ้านเราเมืองเหิบก็มาส่วนหลายก็มาออกตลาดอยู่พี่ อันนี้เป็นเขตหมากไม้สดเลย สดๆเลยหมากไม้ ทางด้านหลังของตลาดจะเป็นบ่อนจอดรถทุกคนก็ ค่อยกว้างปานใดเพราะว่าเมื่อก่อนเนาะเขตที่เรายืนอยู่นี่ก็จะเป็น เขตจอดรถแต่ว่าน่าจะมีคนมารอหลายนะเขาเจ้าก็เลยขยายออกมา แต่ตอนนี้มันตอนสวยๆได้เงียบๆเนาะน่า คนจะหลายก็น่าจะเป็น เลิกการ 4-5 โมง พอดีเราผ่านมาตอนสวยก็เลย มาถ่ายเบิ่งโอ้อันนี้ตั๊กแตน อันนี้จะเป็น โซนแนวกิน มันจะเอาโซนแนวกินไปทางด้านในจะเป็นโซนผักโซนหยัง <laughs> อ๋อ โอ้ตาแซ่บไปข้ามหมู่ แมงวัน <laughs> ต่อมือ <laughs> เดี๋ยวๆฝากรถจักรก็จะอยู่นี่ทุกคนบ่อนฝากรถจักร เมื่อกี้เรารอห้อมนี่เรามาเบิ่งโซน โอ้อาหารทะเลก็มีหลายอยู่เด้อกุ้งตัวบักใหญ่ ปลาหมึกวะนี่ อันนี้ปลาหมึกวะนี่ โอ้ตัวบักใหญ่เว้ย เอ้หมากไม้อันนี้ รอเขาในจักบาท ตลาดโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์ลืมบอกแขวง เพื่อบางคนยังบ่ฮู้เนาะ <laughs> เพราะเราเป็นคนท้องถิ่นเราก็เลยว่าบ่ลืมว่าแต่เมืองแล้วก็แล้วลืม บอกแขวง เพื่อบางเทื่อคนต่างประเทศอยู่ต่างประเทศอาจจะบ่ฮู้ มันขายผัก
มึงแล้วมึงก็ถาม
อ้าว ช่วงเป็นเดือนหยังบ่แน่ใจ
6,000
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนกำลังเตรียมอันนั้นเตรียมผักเตรียมหยังเพราะว่าช่วงประมาณ 4-5 โมงหลังจากเขาเจ้าเลิกการแล้วเขาเจ้าจะเริ่มออกตลาดมาซื้อแนวกินเตรียม เครื่องไปไว้ กินไว้ใช้อยู่เรือน <laughs> แต่ว่าโมงที่เรามาถ่ายนี่มัน เป็นโมงเข้าการอยู่ของวันนี้เป็นมื้อวันศุกร์ก็เลยจะเงียบเหงาหน่อยหนึ่งความจริงตลาดนี้เป็นตลาดที่คนมาหลายมาลงหลายแล้ว ถ้าว่าอยากเห็นหลายเนาะคนเขตนอกก็จะมักมาช่วง ตอนเช้าน่าจะประมาณ 9 โมง 10 โมงเพราะว่าตัวอย่างว่ารถโดยสารเขตบ้านเราก็คือเขตทบอง ก็จะมาฮอดก็ประมาณมื้อละ9 โมง 10 โมงหรือว่าบางมื้อก็11 โมง มารอจักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงแล้วก็กลับ นี่อันนี้ ก็มาโซนขายเป็นขาย เครื่องแห้งตอนนี้ ไม่อย่างข้างนอกวะ
มันก็เห็นคนแท้เด้อ
ปะฮอด วันนี้มารอโดนนะ 4-5 ปีแล้วโคตรกว้างเลย <coughs> ไม่
Anh chị với thằng cu anh nhà mày nên là
เวียดขายเครื่อง
thằng cu anh nhà mày là cu đẻ đúng không? Đấy, nếu như mà không có nó thì anh xuống được thì anh xuống, mà không xuống được thì thôi, còn anh đéo thích
ส่วนหลายขายเครื่องก็จะคือกันเด้อ มันคือมีหลายร้านคือสิขายดีบ่หรือจั่งใด มักหลาย
Ý là anh nói trước đấy là anh đéo thích chơi thằng lồn đấy thì con mẹ con chó đấy.
คนอยู่เขตบ้านเราส่วนใหญ่ก็ออกตลาดก็จะมาพี้แหละเพราะว่า มันจะ เป็นตลาด ใหญ่ ใหญ่สำหรับคนเขต นี้ เมืองเฮอเมืองโพนโฮงแถวนี้ก็จะมักมานี่
ซื้อหยังบ่
<laughs> เราถ่ายคลิป อ้าว อันนี้ปิดไปละ เมื่อก่อนเราเคยมาแตะกี้แล่นโดยสารนำพ่อเนาะเขตนี้จะเป็นเขตของอันหยังเกาะ โซนเวียดขายเครื่องอะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง มันจะเป็นแคมทางเลยเดะ อู้อันนี้ปิดตัวไปแล้ว เซาบ่ล่ะ มันจะมีทางเข้าทางออกเนาะ จะเข้าเบื้องนั้นแล้วโค้งอ้อมบ่อนไปบ่อนเฮาเอาถ่ายบ่อนจอดรถเมื่อกี้น่ะ แล้วบ่อนออกก็จะออกบ่อนนี้ เดี๋ยวเราย่างไปถ่ายหน้าตลาดให้เบิ่งจักหน่อย เพราะว่า มันก็ ส่วนหลายมันคือกันนะมันมีหลายห้องเป็น10ๆห้องเลยแต่ว่า มันคือกันเราก็เลยบ่ได้ ถ่ายเข้าทุกห้องก็ถ่ายผ่านๆให้เบิ่งเนาะ ห้องน้ำปิดตัว <laughs> ห้องน้ำก็ยังปิด มันน่าจะมีบ่อนอันบ่อนฝากไกลบ่อนฝากรถบ่อนสลาห้องน้ำ หน้าตลาดก็จะมีร้านขายรถขายเครื่องอย่างต่างๆแหละนี่โอ้รถไฟฟ้า ร้านเวียดร้านจีน ฮ้อนเว้ยทุกคน มีศูนย์ Honda เด้ออยู่บนห้อง เจริญไปหลายแล้ว บ่ได้มาเดินล่ะ โคตรเงียบเพราะว่าเรามาโมงการทุกคน หลายคนก็ไปการประจำการเด้ เลิก4-5 โมงคันมีโอกาสเรามาโซนาคันได้ มีโอกาสมาในโมงการเราก็จะพยายาม มาถ่ายให้บ่แม่นโมงการโมงเลิกการขอโทษนะ คันได้มาโมงเลิกการจะพยายามมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเพื่อจะได้เห็น บรรยากาศผู้คนชาวเมืองโพนโฮงที่ก็จะมา เลาะตลาด อันนี้แม่นช่วงเขาสิว่าเป็นช่วงที่ แม่ค้าชาวขายกำลังเอาเครื่องมาลงเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาจะเกี่ยมสิขายเครื่องในช่วง 4-5 โมงพู้นนะ โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็มาสั้นๆ ก็จะพาทุกคนเบิ่งประมาณนี้สำหรับ ตลาดโพนโฮง ไปละ